ก็ขอกราบสวัสดีคนนะวันนี้คุณก็อยู่กับผมศิวกรจันทร์ อีกครั้ง อยู่ในช่วงเต้รีแอ็ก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  อี พี ที่สาม ออกเลยว่า อี พี ที่สามนี่ อืมสนุกแน่นอน ไปกันเลยครับ
เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเรามันก็คล้ายๆกับวิดีโอเกมเหมือนกันอย่างตอนที่เราเกิดเนี่ยก็เหมือนกับการสร้างตัวละครในเกม
ใช่
เราก็จะเลือกว่าให้ตัวละครของเราเนี่ยมีหน้าตาแบบไหน
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไรเผ่าอะไร
เมื่อกี้นะ
คล้ายกับวิดีโอเกมเหมือนกัน
หนึ่ง
อย่างตอนที่เราเกิดเนี่ยก็เหมือนกับการสร้างตัวละครในเกม เราก็จะเลือกว่าให้ตัวละครของเราเนี่ยมีหน้าตาแบบไหน
<laughs> มึงมีตาเดียวไม่ใช่เหรอกูจำได้ มึงมีตาเดียวไม่ใช่เหรอแม่งสัตว์ อืมมาจากมอนสเตอร์อิงด้วยนะมึง ไม่มีนะไม่มีไม่มีนั่นนะ
ชื่ออะไรเผ่าอะไร มีค่า status อะไรมากอะไรน้อย
<laughs>
เพียงแต่ว่าชีวิตจริงเราไม่สามารถเลือกค่า status เองได้มันจะเหมือนกับการกดปุ่ม
เออตัวเชี่ยอะไรวะแมงมุม
random มากกว่า
สุ่ม <laughs> ไม่เชี่ย
แล้วพอเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเกิดในเซิร์ฟเวอร์โลก
หน้าตาโอเควะ
เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ดวงจันทร์กับเซิร์ฟเวอร์ดาวอังคารเนี่ยมันยังไม่เปิดให้บริการ
มั้ง
ซึ่งพอเรามาเกิดในเซิร์ฟเวอร์โลกเนี่ยก็จะมีเมืองต่างๆ ให้เราเลือกเกิดมากมาย
แต่ก็สุ่มเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าเราก็ไม่สามารถเลือกเองได้อีกเหมือนกันว่าเราจะไปเกิดที่ไหน
อืม
เพราะตัวละครของเราทุกคนเนี่ยก็ต้องไปเกิดในเมืองต่างๆแบบ random
เชื่อกูนะมันต้องเกิดดาวนี้เนี่ยตรงตรงนี้กูว่าแล้ว
และที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยเมืองที่เกิดก็ยังมีผลต่อการเก็บเลเวลอีกด้วย
อืม อืม อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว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 มันจะเกินไปเลยนะแม่งโดนหลุมตีเลยนะ
ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีเลเวลสูง
แปดสิบหนึ่งแปดสิบ ต่างกันชิบหาย เด็กแม่งให้ได้เด็กแปลกๆนะ มันเหมือนตัวหนอนเชี่ยอะไรไม่รู้
สุดโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ซึ่งเกม
ผมรู้แล้วครับพี่เรียวพีชเกิดมาจากบิชวอม ที่เป็นหนอนสะพานไง
นี้เนี่ยมี
อุ้ยกดผิดกดผิดกดผิด ขอโทษนะ
เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิต
โอ้ยกดผิดเด้อ
เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเท่านั้น สอนให้
เป็นนั้นนะ แตกหนึ่ง
ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีเลเวลสูงสุดโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีความยากอีกอย่างหนึ่งตรงที่ตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าหาก game over เนี่ยก็จะไม่มีการ
ไม่เกิน
respawn แต่จะต้องสร้างตัวละครแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเท่านั้น
สั่ง
หลังจากที่เราได้สร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะได้มาเล่นในส่วนของ
อืม
Tutorial ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่สอนให้เรารู้จักระบบการควบคุมพื้นฐาน หลังจากนั้นเกมก็จะเริ่มแนะนำระบบการเปลี่ยนคลาส
เฮ้ย
ซึ่งถ้าเกิดเราเล่น Tutorial จนถึงเลเวลสามแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสนักเรียนเพื่อ
นักเรียน
up skill สายความรู้
การบ้าน หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยสอง
หลังจากนั้นเราก็ต้องไปเก็บเลเวลที่ dungeon โรงเรียน จนพอเราเก็บเลเวลมาเรื่อยๆจนถึงเลเวลสิบเก้า เราก็จะสามารถเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสสองได้ นั่นก็คือคลาสนักศึกษา
นักศึกษาไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
คือผมหมายถึง คลาสนักศึกษา
นักศึกษา
ใช่ครับ
นักศึกษา
หลังจากนั้นเราก็ต้องเก็บเลเวลมาเรื่อยๆใน dungeon มหาลัยจนถึงเลเวลยี่สิบสาม
โอ้โห
เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นคลาส
โหดเกิน
สาม ได้ ซึ่งในคลาส สาม เนี่ยเราสามารถเลือกคลาสที่จะเล่นได้หลากหลายตาม
โอ
skill ที่เราอัพมาก่อนหน้านี้ player หลายๆ
้ น่าจะใช่
คนเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนคลาสเป็นด็อกเตอร์ซึ่งเป็นคลาสที่ได้รับความนิยมมากซึ่งคลาสนี้เนี่ยเป็นคลาสสาย
น่าจะ
support ที่เรียกได้ว่าเป็น meta ของเกมเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามี skill ที่สำคัญอยู่มากมายอย่างเช่น
ใช่ใช่
skill heal ที่ใช้เพิ่ม
ฮิว
เอช พี ให้กับ player คนอื่น หรือว่า skill Purify
ที่จริงโลกแบบนี้มันไม่เป็นจริงเลยนะ คือแบบคนติดโคโรนาปุ๊บมีโอกาสเสี่ยงที่จะ ตายได้ มากที่สุด ไม่ได้แบบเป็นโคโรนาปุ๊บหมอใช้มือแบบ แบบเสกเวทมนต์อะไรปุ๊บไม่ไม่รอดมานะไม่เป็นแบบนี้
ไฟที่ใช้แก้สถานะผิดปกติก็ได้เช่นกัน แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คลาสนี้เป็นที่นิยมเนี่ย ก็เพราะว่าคลาสนี้เนี่ยสามารถฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มของได้ง่ายนั่นเอง หรือว่าถ้าคุณอยากเล่นคลาสที่เล่นง่าย ๆ มีค่า status ที่ค่อนข้างจะสมดุล คุณก็จะสามารถเลือกเล่นคลาส Salary Man ได้ หรือถ้าเป็นผู้หญิงจะเรียกว่าคลาส
พนักงาน
Office Lady แต่ในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ย
พนักงาน
ผมมองว่าคลาสนี้เนี่ยมี gameplay ที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะต้องทำ quest ซ้ำๆไปเรื่อยๆ อย่างเช่น quest ประชุมหรือว่า quest โทรหาลูกค้า
นายก
ซึ่งถ้าใครอยากเล่นคลาสที่มี gameplay สนุกๆเนี่ย เกมนี้ก็มีคลาสสายต่อสู้ให้เลือกเล่นเหมือน
มึงมึง สายต่อสู้เออ อะไรก็ได้อะ เหมือนเกมไอ้สัตว์แม่งเออไปเลย
กันซึ่งคลาสเหล่านั้นเนี่ยก็คือ Soldier และก็ Police ซึ่งมี
โพลิส
skill สายโจมตีที่สามารถทำ damage ทางระยะใกล้และก็ระยะไกลได้
ใกล้อะไรไกล
แต่สองคลาสนี้เนี่ยมีข้อเสียอยู่ตรงที่จะต้องทำ
<laughs> อันตรายมาก
quest ที่มีการ พี วี พี อยู่บ่อยๆ ทำให้มีโอกาส game over มากกว่าคลาสอื่นๆ
อีกละ เป็นตำรวจจริงไหมเนี่ย
แต่จากที่ผมเคยได้ยินมาใน patch สองจุดห้าจุดหกสาม ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย คลาส Soldier เนี่ยจะสามารถฟาร์มของได้ค่อนข้างง่าย ยิ่งถ้า player คนไหนฟาร์มเก่งๆ เนี่ย ก็จะสามารถฟาร์มจนซื้อ item หายากอย่างเรือดำน้ำได้อีกด้วย
เดี๋ยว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 
นอกจากนี้เนี่ยก็มีคลาสพิเศษอีกมาก
อ
สามารถฟาร์มขอืงได้ค่อนข้างง่าย
ม
ยิ่งถ้า player คนไหนฟาร์มเก่งๆ เนี่ย ก็จะสามารถฟาร์มจนซื้อ item หายากอย่างเรือดำน้ำได้อีกด้วย
ลุงตู่มาแน่นอนเลยดำน้ำลุงตู่
นอกจากนี้เนี่ยก็มีคลาสพิเศษอีกมากมายที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคลาสนักศึกษามาก่อนก็สามารถเป็นได้ อย่างเช่นคลาส Monk ที่เชี่ยวชาญด้านอาวุธธาตุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคลาส
โอ้โห พระ
Monk เนี่ยมีข้อดีอยู่ตรงที่สามารถต่อสู้กับ
พระ
monster เผ่า Ghost ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังมี skill ที่สามารถ
โอ้ยคุณจริง
buff player ได้ทีเดียวหลาย ๆ คนพร้อมกันอีกด้วยจริง
สายสิญ
ๆแล้วก็มีอีกคลาสหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนั่นก็คือคลาส Thief ซึ่งคลาสนี้เนี่ยมี skill Pickpocket ที่สามารถนำ item ใน
โจร โจรโจรโจร
Inventory ของ player คนอื่นมาเป็นของตัวเองได้ แต่ถ้าใครอยากเล่นคลาส Thief เนี่ย อาจจะต้องระวังการพี
โพลิส
วี พี กับคลาส Police จน game over ด้วยนะครับ
แตก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้จะไม่เน้นระบบการต่อสู้แบบเท่าไหร่ player ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่การฟาร์มเงินหรือว่าฟาร์มของให้เยอะๆไปจนถึงช่วง end game เลยมากกว่า หรือ player บางคนก็ชอบที่จะผจญภัย
มั้ง
เดินทางไปเปิด
มั้ง
map ในที่ที่ยังไม่เคยไปมาก่อน หรือ player บางคนก็แค่อยากทำ
มั้งนะ
quest จีบสาวแล้วก็สร้างกิลด์เป็นของตัวเองแค่นั้นเอง
เดี๋ยว
ซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็น player แบบไหน
เชี่ยไหม
แค่เพื่อนๆหาความสุขจากการเล่นเกมนี้ได้เนี่ยแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับ
อีกแล้วพี่นมสดมาอีกแล้ว
แต่ถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมีกราฟิกที่สวยงามก็จริง
เฮ้ย ตกใจเบิด
แต่ gameplay ในบางช่วงเนี่ยก็ไม่สนุกเอาซะเลยผมก็อยากจะแนะนำ item ที่จะทำให้ gameplay ของเพื่อนๆเนี่ยสนุกมากขึ้น
เออเนี่ย หน้าตาเมื่อกี้มันเหมือน คุณๆนะ
นั่นก็คือโน้ตบุ๊ก gaming
ไม่มีสปอนเซอร์กูไม่มีสปอนเซอร์เข้าใจไหมกูไม่มีสปอนเซอร์
แต่มันไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming ธรรมดาเพราะมันคือโน้ตบุ๊ก gaming ที่ใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี สี่พัน Series เจ็ด นาโนเมตร โน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะด้วย
อืม
ซี พี ยู ที่แรงกว่าเดิม
ไม่มีสปอนเซอร์แน่หนูหนู
มี core เยอะทำงานได้หลากหลาย เปิดโปรแกรมได้หลากหลาย เปรียบเสมือนสมองที่ยิ่งมีหลากหลายก็ยิ่งทำงานได้ไว
เฮ้ย
เป็น ซี พี ยู ที่มีถึง แปด core สิบหก thread ตัวแรกที่อยู่ในซี
โอ้
พี ยู แบบ U Series และด้วย จี พี ยู ที่แรงกว่า ทำให้มีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมกว่าการ์ดจอแยกอย่างตัว เอ็ม เอ็กซ์ Series และยังมีการประหยัดไฟที่มากขึ้นเนื่องจากมีแค่ชิปเซตเดียวที่ขับเคลื่อนการทำงานทั้งหมด
อืม ว้าว
จึงกินไฟเพียงแค่สิบห้า
มาคุยกับใครวะ
วัตต์ สรุปง่ายๆก็คือกินไฟน้อยกว่าแต่ได้ประสิทธิภาพที่มากกว่านั่นเอง
เกิน
ซึ่งส่งผลให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้นแถมอุณหภูมิเครื่องก็เย็นขึ้น
เฮ้ย
แถมนอกจากนี้ยังรองรับ Wi-Fi หก อีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากซื้อโน้ตบุ๊กหรือเดสก์ท็อปที่มี ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ในตอนนี้ เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขรับฟรีไปเลย เกม Assassin's Creed Valhalla แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากซื้อโน้ตบุ๊กหรือเดสก์ท็อปการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี Radeon ตามเงื่อนไขก็รับไปเลย เกม World of Warcraft Shadowlands และเกม Godfall โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง
โอ้
สาม ตุลาคมนี้เท่านั้น
ไปที่พี่เรียวพีทได้เลยนะจ๊ะ
สามารถหาซื้อได้แล้วที่ ไอ ที City ทุกสาขา หรือช่องทางออนไลน์ที่ ไอ ที ซิตี้ ออนไลน์ ดอท คอม
ไปที่ช่องพี่เรียวพีทนะ
โอเคบางคนในนี้ก็อาจจะรู้อยู่แล้ว
บอกเลย มึงไปที่ช่องพี่เรียวพีทแค่นี้แหละจบจบจบไปเหอะจบเลย จบเข้าใจไหมจบ
แต่ว่าผมก็จะบอกอีกครั้งนะครับว่าผมเป็น
เกมเมอร์
เกมเมอร์ คือก็ไม่ได้บอกว่าผมเล่นเก่งหรืออะไรนะครับ แต่ว่าผมแค่ชอบเล่นเกมเฉยๆ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้ติดเกมด้วย
นะ
หรือเปล่า
พวกเกมเมอร์สมัยแบบ โหลดมาเล่นแรกแม่งโคตรหลายเกมมากเยอะหลายเกมมากแต่แม่งก็ไม่เล่น เล่นแต่เกมเดิมๆ
นั่นแหละ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็น่าจะมีความเป็นเกมเมอร์อยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์ขำๆ
มี พี่หน่อย
เกมเมอร์จริงจัง
น้อง
หรืออย่างน้อยก็ต้องเคยเห็นแม่เล่นเกมปลูกผักอยู่บ้างใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแบ่งประเภทของเกมเมอร์ให้ทุกคนฟังจากประสบการณ์ของผมเอง
นุบ อืม
เกมเมอร์สาย casual
แค่ชั่วก็คือปกติ
เกมเมอร์สาย casual เนี่ยคือเกมเมอร์ที่สามารถพบได้ทั่วไป เล่นเกมเพื่อความสนุกหรือเพื่อฆ่าเวลา
เออค่าเวลาจริงด้วยวะ
เล่นแบบขำๆชิลๆ เล่นเกมหลายประเภท
พี่แป้ง
เกมไหนสนุกก็เล่น
ซีบิง
ไม่ได้คิดจะไปแข่งขันกับใคร จริงๆ พี่แค่เล่นไม่เก่งหรือเปล่าครับ เกมเมอร์สาย hardcore ไม่ได้คิดจะไปแข่งขันกับ
เย้เดี๋ยว อืม อ่านตรงนี้สิ off ตัด ทุกคนโฆษณาอีกแล้ว ไม่มีสปอนเซอร์ ถ้าอยากเอาสปอนเซอร์ มึงไปหาช่องพี่เรียวพีชแล้วก็ไปซื้อซะ สัตว์
ใครจริงๆพี่แค่เล่นไม่เก่งหรือเปล่าครับ
อ่อน
เกมเมอร์สาย hardcore เกมเมอร์ที่เล่นเกมแบบจริงจังชอบการแข่งขัน ศึกษาหาข้อมูลและเทคนิคการเล่นเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งชัยชนะ
ผมเกิล ทำพีอนะ
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ศัตรูที่เหลือมี สอง คนที่เป็น ดี พี เอส และ หนึ่ง คนที่เป็นสาย support ถ้าเราสามารถถ่วงเวลาศัตรูไว้ได้อีกสิบแปดจุดสองเก้า
คิดอย่างดีแต่โดนฆ่าอย่างกาก
วินาทีคือรอให้เราสามารถใช้
ออฟตัดอีกแล้วออฟตัดอีกแล้ว
skill ultimate ได้ ซึ่งตอนนี้มี cooldown อยู่ที่ สิบหกจุดแปดสาม วินาที ก็จะสามารถทำ damage แบบ เอ โอ อี ได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ damage ต่อตัว ซึ่งคำนวณออกมาได้เป็นเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ฝ่ายตรงข้ามทำให้ทีมของเรามีโอกาสชนะถึงเก้าสิบสองจุดห้าเก้า
คิดอย่างดีตัวฆ่าอย่างกาก แตก
เกมเมอร์สาย lag เกมเมอร์สาย lag ก็คือเกมเมอร์ทั่วไปที่
กูนี่กูเลย แหลกมาก
lag บ่อยๆนั่นแหละครับ
แหลกมาก
โอ้ยแก ตายซะเถอะ
นี่แหละกูเลย โอ้ยเกินเกินอันนี้ไม่ใช่กูละมันไม่เกิน
เกมเมอร์เอ เอฟ เค
โอเค
เกมเมอร์ เอ เอฟ เค หรือที่ย่อมาจาก แอบไปให้อาหารแมวปล่อยให้ผู้เล่นคนอื่นเฟ้งฟาง
อาหารเลี้ยว
เอ่อ อยู่ในความเงียบเหงา ใช่ครับ
เปิดคอมแต่ไม่เล่น
มัน ย่อมาจากอันนี้แหละครับ ซึ่งเกมเมอร์ประเภทนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเกมเมอร์สาย lag นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้
เอ๊ะ
lag คือเขาไม่ได้อยู่หน้าจอคอม
เขา ไม่ดีนะจอเออ
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าไม่อยู่แล้วจะเข้ามาเล่นเกมทำไม
เนี่ย
เกมเมอร์นอนดึก เกมเมอร์นอนดึกก็คือเกมเมอร์ที่จะพบได้ตอนตีสามกว่าๆ
โอ้โห
ซึ่งสาเหตุเกิดจากตอนที่คุณบอกตัวเองว่าคุณจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายก่อนนอน แต่ปรากฏว่าตานั้นคุณก็ดันเล่นแพ้
แพ้
ทำให้คุณอยากจะเล่นเกมแก้มืออีกตา แต่ว่าคุณก็ดันเล่นแพ้อีกรอบหนึ่ง
แพ้
ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเช้า
แพ้แพ้แพ้
ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการเล่นเกมนานๆเนี่ย มันอาจจะทำให้ดวงตาของเราได้รับอันตรายจากแสงสีฟ้าที่มันออกมาจากหน้าจอคอมได้
ใช่ ออฟตัดยาอย่าโฆษณาเด็ดขาด
แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าผมถนอมดวงตาของผมยังไง
ออฟตัด โอ้ย ออฟตัด
ก็ไม่ได้อยากรู้เท่าไหร่อ่ะ เออ แต่ ถึงไม่อยากรู้ผมก็จะบอกอยู่ดีว่าผมใช้
กูก็ไม่อยากรู้ กูรู้อยู่แล้วมันออฟตัดซีโร่
Ophtus Zero แว่น Ophtus รุ่น Zero เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมาะกับเกมเมอร์มากๆนะครับ
มีเลนส์ที่
เพราะว่าเลนส์ของเขาเนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย
นุ่มนวล
หรือว่าจะใส่ทำงานก็ได้เหมือนกับผมเนี่ยที่ชอบใส่ตอนทำงานดึกๆเอาง่ายๆก็คือใส่แล้วสบายตาขึ้นนั่นแหละ
แถมขามันบางมาก บางกว่ากระดาษ เอ สี่ซะอีก
แล้วเลนส์ของเขาเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามันจะเป็นสี
ปอด
เหลืองๆนะครับ ก็คือเพื่อเอาไว้กรองแสงสีฟ้านั่นแหละ
ปอด ปอดเหลือง ปอดเหลืองม่วง
มันก็สีเหลืองกำลังดีไม่ได้เพี้ยนเกินไปนะ แล้วก็ขาแว่นของเขาเนี่ยเรียกว่าบางมากที่สุดในโลกเลย
บาง
คือมันบางพอๆกับขนาดกระดาษสองสามแผ่นเลยนะครับ
ใส่หูทำก็ ใส่หูฟังก็ไม่ทับอ่ะ
อันนี้เขาบอกมานะ ซึ่งมันดีตรงที่เวลาที่เพื่อนๆใส่หูฟังเนี่ยมันก็จะไม่หนีบหูด้วยนะครับแล้วนอกจากบางแล้วเนี่ยขาแว่นของเขาก็สามารถบิดงอได้แบบไม่เป็นไรด้วยนะ
มึงใส่ได้เหรอหัวมึงแย่ขนาดนี้มึงใส่ไม่ได้หรอก
คือเขาออกแบบมาเพื่อให้มันทนทานนะครับ คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
ค้อนเนียนๆไม่ฟาดก็ไม่แตกหรอกสัส
แล้วถ้าเกิดใส่โค้ด RealPeach ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ย ก็จะได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาทจากทางร้านด้วยนะครับ
มึงไปซื้อที่พี่เรียวพีชนะไม่ซื้อกูกูไม่มีสปอนเซอร์กูไม่มีสปอนเซอร์
โอเคต่อ เกมเมอร์สาย troll
โทร
ก็ตรงตัวนั่นแหละครับ เกมเมอร์สาย troll ก็คือเกมเมอร์เกรียนๆซึ่งพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็จะชอบแกล้งคนที่อยู่ทีมเดียวกัน
ฟรี เก๊กเก๊กเก๊ก
ตั้งใจทำให้ทีมตัวเองแพ้
ฟิก
เกมเมอร์หัวร้อน
เหี้ย โอ้รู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 ้
เกมเมอร์หัวร้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันนั่นก็คือชอบ
หัวร้อน
Rage Quit
อ้าว
นั่นก็คือการที่ถ้าเกิดมีใครทำให้เกมเมอร์คนนั้นไม่พอใจเนี่ย เขาก็จะออกจากเกมโดยไม่สนว่าทีมจะแพ้หรือชนะ
นี่เนาะ
เกมเมอร์ป๊อปคอร์น เกมเมอร์ที่ไม่ค่อยจะเล่นเกมด้วยตัวเอง แต่จะชอบดูคนอื่นเล่นมากกว่า แบบเอ่อ
เออ
พี่เอกฮาร์ดร้อนในหรือว่า พี่แป้ง
พี่แป้ง
เอ่อ
ซีบี
ซี สบิงซัด
ซีซีบิงเซต
นั่นแหละ
โอ้ย
เกมเมอร์ดีเจ
อ๋อรู้แหละ
เกมเมอร์ดีเจเนี่ยสามารถพบได้ทั่วไปตามเกม multiplayer ที่ต้องใช้ไมค์ในการสื่อสาร
พอเข้าใจอยู่เกมดีเจ
ซึ่งเกมเมอร์ประเภทนี้เนี่ยก็จะชอบเปิดเพลงเสียงดัง เปิดพัดลมเป่าใส่ไมค์ตะโกนเสียงดังใส่ไมค์ที่อยู่ใกล้ๆปาก
เปิดพัดลม
เพราะเกมเมอร์ประเภทนี้เนี่ยเกมก็เลยต้องมีปุ่มปิดเสียงยังไงล่ะครับ
มาแล้ว
เกมเมอร์สายเปย์
โอ้เกมเมอร์สายเติม
เกมเมอร์สายเปย์เนี่ยจะเติมเงินเพื่อซื้อของในเกมนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินซื้อ skin หรือว่าชุดสวยๆ อาวุธเท่ๆ
อืม
หรือบางเกมก็มีระบบ loot box หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่ากาชา
ลัคกี้รอยัล
ที่จะทำการสุ่มไอเทมในเกมมาให้กับเรา
ลัคกี้รอยัล
อยากได้อาวุธเท่ๆจัง เติมเงินซื้อกาชาหน่อยละกันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้ว
โอ้ โจกกี่ครั้งก็ไม่ได้ล่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กาชาผ่านไป
<laughs> ของกากาก กากาก มีมนี่มีละมีมนี่อีกละ
เกมเมอร์สายฟรี
เกมเมอร์ไม่ได้เติม
ง่ายๆก็คือเกมเมอร์ธรรมดาที่ไม่ได้เติมเงินนั่นแหละครับ
กูกันนี่กูไม่ได้เติม
พอดีมีกล่องกาชาที่เกมแจกมาฟรี ลองเปิดดูหน่อยแล้วกัน
แต่ก่อนก็เติมอะแต่ไม่เติม
<gasps>
โอ้ my god เกิน เฮีย แม่งมึงอะมึงไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยสุ่มแม่งเติมเงินมาเพื่อ และไอ้นี่โถแม่งแค่อันเดียวไม่ได้เฉย ดุมยีคิวดุมยีคิว
เกมเมอร์ดองเกม
อืม
เกมเมอร์ที่ซื้อเกมมาเยอะมากในช่วงลดราคาแต่สุดท้ายก็เล่นแต่เกมเดิมที่มีอยู่แล้ว
แต่ ใช่ ก็เล่นเกมเดิม
ใช่ครับ ผมเอง
โอ้มึงแหละ
เกมเมอร์สายเหงา เฮ้ยพวกนายวันนี้เราว่างอ่ะมาเล่นเกมกันไหม
เกมเมอร์ที่ไม่มีเล่นกับใครเลย
เพื่อน มีใครอยู่ไหม
ไม่
ใครก็ได้
ไม่
เพื่อน
ไม่
ฮัลโหล
ไม่ไอสัตว์
เพื่อน
ไม่มีหรอกเพื่อนแต่กู
เฮ้ยทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าผม สบายดี เพื่อนๆดูคลิปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นเกมเมอร์แบบไหนเนี่ย
ก็
ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วมันยังมีเกมเมอร์อีกหลายประเภทนะที่ผมยังไม่ได้พูดถึง
ข้อขอ อาจจะจบคลิปนี้นะครับ กูถ่ายมาสองคลิป รวมกันเลยนะ
อย่างเช่นเกมเมอร์ผู้ชายที่พอเห็นแบบตัวละครผู้หญิงน่ารักน่ารักเนี่ย
ก็ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายสัตว์พูดทีรำคาญเว้ย โอเคนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับพี่เลียวพีชทั้งสองคลิปเลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ของพี่เลียวพีชแล้วก็กดให้กูด้วย แล้วก็สปอนเซอร์ที่มีคอม เอ็กซ์ต้า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แว่นออฟตัสศูนย์ซีโร่มึงไปซื้อที่ช่องพี่เรียวพีชไม่งั้นก็ไปสอดดูว่ามึงมึงซื้อได้ยังไงโอเคไปละไอ้สัตว์จุ๊บจุ๊บ เมา